สำหรับพิธีวางศิลาฤกษ์แท่นฐานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่เก้าเนี่ยนะคะ อย่างที่เราได้พูดคุยกันไปว่าคนที่จะไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
จะต้องผ่านการตรวจ ATK กันมาก่อนนะคะ
อืม
ขั้นตอนการตรวจ ATK จะต้องทำยังไงบ้าง
ครับ
ค่ะ
ข้อแรกนะครับ เมื่อไปก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อลงทะเบียนตรวจในระบบ จากนั้นก็บันทึกข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ เมื่อลงทะเบียนเสร็จจะได้รับรหัส สี่ หลักที่บันทึกรหัสไว้ครับ
ค่ะ
ทีนี้เราก็จะเดินไปแสดงรหัส สี่ หลัก แล้วก็รับบัตรคิวจากเจ้าหน้าที่
ค่ะ
ขั้นตอนที่ สี่ คือเป็นการรับอุปกรณ์ในการตรวจ แต่ตรงนี้ตรวจเองไม่ได้เด็ดขาดนะฮะ
อ่า อ่าไม่ได้ให้ตรวจนะ ให้รับอุปกรณ์มาเฉยๆรับแล้วเดินไปหาเจ้าหน้าที่ที่เขาจัดไว้ให้อยู่แล้วนะคะ
รับมา อืม ครับ
ก็เข้ารับการตรวจด้วยวิธีสวอปที่รถพระราชทาน
อะฮะ
นะคะ ถ้าผลเป็นลบอ่ะติดสติกเกอร์
อา ปุ๊บ เข้างานได้เลย
อ่ะพร้อมเข้างานได้นะคะ แต่ถ้าผลบวกล่ะ
อันนี้ก็จะมีการไปตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์
อืม
แล้วจะเข้าส่งเข้าสู่กระบวนการรักษาถ้าเกิดท่านมีการติดโควิดนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วนะคะ แล้วก็ให้ติดสติกเกอร์ตลอดระยะเวลาเข้าร่วมงาน ทีนี้เนี่ย
อือฮึ
การตรวจ ATK เขาเปิดให้บริการตรวจ สอง วันด้วยกัน
ครับ
ก็คือวันเสาร์ที่ สี่ ธันวาคม ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบห้านาฬิกา
ครับ
ส่วนวันที่ ห้า ธันวาคมวันงานนะคะ ก็ไปได้ตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาเลยจนถึง สิบห้านาฬิกา ก็คือก่อนที่จะเริ่มงานประมาณนี้ ห้ามไม่ควรเกินนี้แล้วนะคะ
ถูกต้อง อะฮะ
ถ้าคนมาตรวจวันที่ สี่ ก็ให้เก็บผลตรวจนั้นไว้
อือฮึ
นำใบรายงานผลมาให้เจ้าหน้าที่ดูในวันที่ ห้าที่จุดพักคอย
ครับ
ท่านก็จะได้รับสติกเกอร์ท่านก็ติดนี้สามารถเข้างานได้เช่นเดียวกัน
อืม
ใบรายงานผล ATK ตรวจได้จากแอปหมอพร้อมนะคะที่เมนูผลการตรวจแลบโควิด
ครับ
สิบเก้า หรือตรวจสอบที่ระบบ ไอ ซี เอ็น Tracking อันนี้ก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกัน พอตรวจเสร็จแล้วนะคะ เขายังไง เขาจะมีรถ shuttle bus ค่ะ
ครับ
พาท่านไปสู่จุดคัดกรอง สี่ จุด
เมื่อกี้คือจุดพักคอย
ถูกต้อง
ต่อไปคือจุดคัดกรอง
ต้องผ่าน สอง กระบวนการนะ ท่านถึงจะเข้าไปสู่ในบริเวณพิธีได้
อืม ครับ
แต่ทีนี้ในระหว่างนั้นถ้ายังไม่ถึงเวลายังไม่ไปจุดคัดกรองทำยังไง
อือฮึ
เขาจะพาท่านไปส่งที่บริเวณจุดบริการอาหารและเครื่องดื่มบริเวณทางเข้าด้านถนนพิษณุโลกค่ะ
อา ครับ
ซึ่งจุดนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะคะ พระราชทานเลี้ยงอาหารและเครื่องดื่มให้กับประชาชนและก็เจ้าหน้าที่ทุกคนตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปจนถึงเสร็จพิธีเลย
ครับ
โดยมีรถครัวสนามกองทัพบกนะ ร้านอาหารจากสมาคมภัตตาคารไทยนะคะ นอกจากบริการอาหารเครื่องดื่มแล้วมีการแสดงดนตรีนะคะ
อือฮึ
จากดุริยางค์ตำรวจด้วย แล้วก็มีการให้ข้อมูลเกี่ยวกับอุทยานเฉลิมพระเกียรติโดยท่านผู้พันเบิร์ดที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดี
ครับ
แล้วก็จิตอาสาด้วยนะคะ แล้วก็มีจอที่ตั้งอยู่ภายในบริเวณนั้น เพื่อที่จะให้เห็นบรรยากาศภายในอุทยานนะคะ แล้วถ้าถึงเวลาปุ๊บนี่แหละ shuttle bus จะนำท่านเข้าสู่จุดคัดกรอง สี่ จุดก็คือจุดคัดกรองจุดกลับรถถนนศรีอยุธยานะคะ
ครับ อืม
ฝั่งตรงข้ามวัดเบญจมบพิตรหรือว่าถนนพระรามห้านี่แหละ
ครับ
จุดคัดกรองที่โรงเรียนราชวินิตมัธยม แล้วก็จุดคัดกรองกรมทางหลวงจะต้องผ่านจุดนี้
ครับ
แต่ทีนี้ถ้าท่านมาตรวจ ATK ไม่ทันแต่อยากจะเฝ้ารับเสด็จ
อือฮึ
จะทำอย่างไร แน่นอนล่ะท่านจะเข้าไปในพื้นที่ส่วนในไม่ได้อ่าแต่ท่านจะอยู่โดยรอบตามเส้นทางที่ทั้งสองพระองค์เสด็จได้นะคะแต่ต้องผ่านจุดคัดกรองเช่นเดียวกันทีนี้พอจุดคัดกรองต้องทำยังไง
ไม่ได้ ใช่ จะเข้าไปยังไง
อ่า
ถูกไหมครับ ขั้นแรกเลยนะฮะ ต้องพกก่อนเลย ทุกคนต้องพกคือบัตรประชาชน
พกอะไรคะ
เวลาเดินผ่านเนี่ย เราต้องหยิบบัตรประชาชนนะฮะยกมาให้เสมอหูขวาเพื่อบันทึกภาพ
มด อ่าเพื่อให้เห็นแล้วก็บันทึกภาพเป็นหน้าท่านกับบัตรประชาชนของท่าน
กับหน้าบัตรใช่
นะคะเสร็จแล้วตรวจวัดอุณหภูมิค่ะในยุคนี้ไม่ได้เลยนะคะ
ต้องไปทุกที่ สวมหน้ากากอนามัยด้วย
แล้วก็ถูกต้องนะนอกจากนั้นถ้าเป็นผู้หญิงอาจจะมีกระเป๋าสัมภาระ
แต่กระเป๋าถือกระเป๋าอะไร ก็ต้องเปิดให้เขาตรวจ
ถูกต้องนะคะเพราะท่านไม่สามารถนำสิ่งของมีคมที่เป็นอาวุธอะไรต่างๆเข้าไปในพื้นที่ได้นะคะส่วนผู้ปกครองที่พาลูกๆหลานๆเด็กๆมาด้วยทำยังไงคะ
นะครับ ถูกต้อง หลานๆ ก็พาน้องๆนะครับ ไปเพื่อทำบัตรคล้องคอก่อน
อืม
ซึ่งตรงนี้จะต้องเขียนชื่อที่อยู่แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ของผู้ปกครองติดไว้ที่ตัวเด็ก
อืม
เพราะว่าคนเยอะตรงนี้อาจจะมีการพลัดหลงได้ ฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยคือป้องกันไว้ก่อนครับ
ใช่ค่ะและถ้ามีโรคประจำตัวเอายาติดมาด้วยนะนะคะ
เอายามาด้วยเอายามาเองนะฮะ
นะใช่ถ้ามีปัญหาสอบถามเจ้าหน้าที่ที่ใส่ชุดจิตอาสาได้ตลอดเวลาเลยนะคะ
ครับ อืม
เพราะแล้วก็เขาขอความร่วมมือสวมใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าสีขาว
รวมไปถึงการแต่งกายแล้วกัน ก็ขอเป็นเสื้อผ้าสีโทนอ่อนหรือจะเป็นสีเหลืองก็ได้
อ่าใช่แล้ว ใช่แล้วนะคะเราจะได้เข้าไปสู่งานนี้กันอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยและที่สำคัญคือมีความสุขพร้อมกันด้วยค่ะ
ครับ อืม ครับ
ทุกวันพฤหัสบดีเวลาบ่ายโมงจนถึงบ่ายสองโมง ทางเพจสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เร็วไวเข้าใจง่าย สวทขอบอก